ที่ยิงแม่นเป็นจังหวะ
ไง
และนายกำลังจะใช้มันฆ่าไอ้ชั่วที่ยิงเขาตายอย่างเลือดเย็นคนเดียวกับที่พยายามจะฆ่านาย
แกะ Case Computer ร้านอะไรนะ
องค์กรพี่น้องมือ
SP
อาวุธแห่งชะตา
SPcomshop
เราโอนไปใส่ชื่อนายแล้ว และฉันรับรองว่ามันมากโขทีเดียว ชะตานายรอฉันนานมากกว่าจะเจอเรา
วิธีเอาคอมออกก็คือคว่ำลงค่ะ คว่ำทั้งกล่องลง คว่ำทั้งกล่องลง คว่ำเลยค่ะ คว่ำเลยค่ะ นั่นแหละ แล้วก็ดึงกล่องขึ้น ค่อยๆดึง
เอาละเข้าไปใกล้ๆมาใกล้ผม อย่าเข้ามาใกล้ผม ขอร้องอย่าเข้ามา
นั่นแหละ ดึงเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะตั้งเอง นี่คือวิธีการเอาคอมออก ที่ดี บับเบิ้ลเพียบ ว่าจะเอามาใช้ทำงาน แต่กลับ เสียเรื่อง ดวงตา ไม่ใช่ดวงตาดิ ประสาท โอ้ทำไมมันใหม่อย่างนี้
ทำไมเงี้ย
ขามันน่าจะหลุดเลย ถ้ามันหลุดพี่ก็จะเอาออกให้หมดเลย
ดูดิ
เคสตัวนี้ราคามือหนึ่งเท่าไหร่1,500 1,600เลยมั้ง
ไหน
มันน่าจะไม่มีอยู่แล้วค่ะ ไม่เป็นไร อยู่ข้างในอะค่ะ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้
ไม่เป็นไรค่ะ